คดีหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะที่โรงพักคูเต่าจังหวัดสงขลาค่ะโดยทางด้านเจ้าตำรวจได้ทำการออกหมายเรียก ผู้ที่เรียกตัวเองว่าเป็นเน็ตไอดอลนะคะซึ่งเป็นเน็ตไอดอลสายแว้นแต่งกายเลียนแบบตำรวจค่ะไปสร้างความวุ่นวายนะคะในกิจกรรมการแข่งรถแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งจากกรณีที่เพจจัดเต็มระบบได้ไลฟ์สดวัยรุ่นชายคนหนึ่งค่ะที่มีการแต่งกายเครื่องแบบตำรวจในชุดปราบปรามจราจรพร้อมกับติดเครื่องหมายต่างๆที่หน้าอกด้านขวาและก็แขนขวาติดอาร์มโลโก้ตำรวจนครบาลก่อนจะมีการก่อกวนกลุ่มวัยรุ่นนะคะที่มาร่วมงานแข่งขันรถจักรยานยนต์
สุกด้วยก็ จะเอารถมาแดกกูแต่กูบอกได้เลยมึงแดกไม่ได้หรอกโย
ภายในสนามสงขลาสปีดเวย์ที่ตำบลคูเต่าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะในช่วงระหว่างวันที่
แดกไม่ได้ ขอบคุณเจ้าของสนามแล้วก็ขอบคุณคนจัดเจ้าของสนามนี่ครับ
14-15 พฤษภาคมที่ผ่านมา
NGO นะครับจำซ่ากับนาดิน
ล่าสุดทางด้านของตำรวจโรงพักคูเต่าค่ะได้เปิดเผยความคืบหน้านะคะว่า
แล้วก็ขอบคุณ เสียโยแปดเลี้ยว เฮ้ยแล้วมันมีสินค้าตัวหนึ่งเว้ย
ได้ดำเนินการออกหมายเรียกวัยรุ่นชายคนดังกล่าวเรียบร้อยแล้วค่ะ
แป๊บหนึ่ง ไอ้เหี้ยผู้ใหญ่สีให้มา
ทราบชื่อต่อมาก็คือนายธีรวัฒน์ศรีรอดหรือว่านายเบิร์ต
ไม่ใช่ไม่ได้โปรโมทสินค้าเลยหรอกเขาให้มาเฉยเขาให้ค่าน้ำมันมาก็
ซึ่งเป็นแอดมินเพจจัดเต็มระบบและก็ยังเป็นเน็ตไอดอลของกลุ่มวัยรุ่นสายแว้น โดยบอกว่าเพจดังกล่าวได้ทำคอนเทนต์นะคะในทางก่อกวนและก็สร้างความรำคาญให้กับชาวบ้าน
สวัสดีครับผมเบิร์ดว่างๆนะครับวันนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่างมะรืนก็ไม่ว่างนะวันนี้มา
ซึ่งตำรวจว่าจากการตรวจสอบประวัติพบว่าเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม
ที่สนามสปีดเวย์หาดใหญ่เอ้ยไม่ใช่สงขลาดิ ก็ขอบคุณนะครับงาน
2563 ที่ผ่านมา
NGO นะครับก็อีกรอบหนึ่งรอบนี้กูไม่เอารถกูมาเล่นไง
เคยถูกเจ้าตำรวจเขตภาษีเจริญจับกุมมาแล้ว1 ครั้ง
มึงต้องฉลาดว่า เดี๋ยวกูจะเข้าไปที่เขาแว้น
ในพื้นที่ซอยเพชรเกษม 44 ในข้อหาก่อกวน
กูจะจับคันเร่งทุกคันให้แม่ง อา จจะพูดไม่เยอะนะเดี๋ยวผมจะจับคันเร่งทุกคันไปแว้นทุกคัน
สร้างความรำคาญชาวบ้านกระทั่งล่าสุดครั้งนี้ก็มีการแต่งกายเลียนแบบตำรวจในชุดตำรวจปราบปรามจราจรของนครบาล
รีบไปเลย
โดยทางด้านของสารวัตรโรงพักคูเต่านะคะเปิดเผยว่าเบื้องต้นตำรวจได้ดำเนินการออกหมายเรียกวัยรุ่นชายคนดังกล่าวโดยได้มีการติดต่อนะคะผู้ที่จัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ให้เดินทางเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ โดยข้อหานะคะที่ได้มีการแจ้งก็คือ 1. แต่งเครื่องแบบตำรวจโดยไม่มีสิทธิ์ระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 3 เดือนถึง 5 ปีค่ะผู้ใดแต่งกายโดยใช้เครื่องแบบคล้ายเครื่องแบบตำรวจแล้วก็กระทำการใดๆทำให้ข้าราชการตำรวจถูกดูหมิ่นหรือว่าถูกเกลียดชังก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคดีเหมือนกันก็จะมีระหว่างโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือนปรับตั้งแต่ 1,000 ถึง 10,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับแล้วก็ผู้ใดใช้เครื่องหมายราชการโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะก็ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีปรับไม่เกิน 2,000 บาทนะคะซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะคาดว่าทางกลุ่มผู้จัดงานก็จะมีการนำตัวนายธีรวัฒน์ศรีรอดเข้ามารายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักคูเต่าภายใน 1-2 วันนี้นะคะซึ่งตำรวจบอกว่าหากไม่มีการรายงานตัวเนี่ยก็จะมีการดำเนินการออกหมายจับเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ